สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับคันนี้วัยรุ่นจิโกเมกัน Harley Davidson Sportster 48 ค่ะลูกค้า คันนี้รถปี 2020 นะคะ สเปค MLY ค่ะ สำหรับสีของตัวรถนะคะมีชื่อสี River Rock Gray Denim นะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะ 12,300 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley Davidson Sportster 48 คันนี้นะคะ สเปคของตัวรถค่ะ สเปค MLY ค่ะลูกค้า เป็นรถปี 2020 Factory HDMC Thailand นะคะสำหรับ 48 ค่ะ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Evolution 1,202 cc ตัวรถสีเดิมโรงงานค่ะ มีชื่อสี River Rock Gray Denim เป็นสีของปี 20 นะคะ บังโคลนหน้าบังโคลนหลังจะเป็นสีดำล้วนไม่มีลวดลายนะคะ ถังน้ำมันจะเป็นสีเทาค่ะ มีโลโก้ด้านข้างถังน้ำมันแบบนี้เลยนะคะ ของแต่งคันนี้ค่ะท่อเป็น Vance & Hines นะคะ กรองเป็น Rough Crafts นะคะ คันนี้จูน Screamin Eagle ค่ะ ชุดโม่ง Memphis Shade นะคะ ตุ๊กตาค่ะ บวกกับแฮนด์ Pazoma นะคะ สูงรวมกัน 12 นิ้วค่ะ ย้ายเรือนไมล์มาอยู่ด้านบนแบบนี้เลยนะคะ เบาะตอนเดียวยาว Club Style ค่ะ ข้อ 8 ซ้ายขวาคาร์บอนนะคะ แคชบาร์นะคะ ก็ Club Style เช่นเดียวกันค่ะ อกล่างแต่งนะคะ พักเท้าคนขับ พักเท้าคนซ้อน Club Style ค่ะลูกค้า ไฟหน้าเปลี่ยนมาเรียบร้อย ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED นะคะ ไฟเลี้ยวหน้าก็ LED เช่นเดียวกันค่ะ คันนี้จัดทรงมาแบบวัยรุ่นจิโกเมกันที่ยอดนิยมในตอนนี้มากๆเลยนะคะ หล่อๆเลยค่ะ ฝา Derby เป็นของ HD นะคะ นี่ค่ะ ลวดลายนะคะจะเหมือนกันทั้งสองด้านเลยค่ะ ถังน้ำมันนะคะลูกค้า แผ่นป้ายทะเบียนด้านข้างของ HD ค่ะ สำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวน์การผ่อนเดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมค่ะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะลูกค้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ